จนวันหนึ่งที่เธอได้ผ่านเข้ามา แล้วที่นี่ก็ คงเป็นเธอที่ทำให้ฉันเป็นคน เธอคือ
ไปหาแม่
แม่อยู่ไหน
ไปหาแม่ลาลา ลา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  ลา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 
ลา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 
ลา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  ลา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 อย่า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 เอาไปทิ้งทางทางกับทิ้งต้องให้ลมพัน
ลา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  ลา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 หยุดหยุดหยุดอย่ามัวแต่ใช้กองฟองกองฟองนั้นมีสารพิษ
ยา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 ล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 า
จัดการขยะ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 ลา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  ลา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 
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรา
พวกเรา
นักศึกษาขึ้นดอยปีนี้
ขึ้นดอยปีนี้
มาร่วมใส่ใจสิ่งแวดล้อม
มาร่วมใส่ใจสิ่งแวดล้อม
ด้วยการจัดการขยะนะครับ
ด้วยการจัดการขยะนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ได้เวลาช่วยกันลูกชาวมชรวมพลัง
มาจัดการขยะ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  ยะ